ประชันหน้าดวลเดือดสองผู้แข็งแกร่งฮาคาริปะทะกับฮิกุรุมะงานนี้ใครจะอยู่และงานนี้ใครจะเป็นฝ่ายไป ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ Anime Battle เนี่ยก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ในรายการ VS The Series เหมือนเดิมนะครับตัวละครที่จะนำมา VS ในวันนี้นะครับก็เป็นคำขอจากน้องคนหนึ่งบน YouTube นะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ขอมาว่าพี่ชายครับผมขอฮาคาริเนี่ยปะทะกับทนายฮิกุรุมะทีครับอยากรู้จริงๆเลยนะว่าสองคนนี้เนี่ยใครมันจะแน่กว่ากันนะนะโอเคครับเดี๋ยวพี่จัดให้เลยแต่ก่อนอื่นใดต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสองตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครจากเรื่องเรื่องเดียวกันนะครับซึ่งก็คือมหาเวทผนึกมารนั่นเองเพราะงั้นนะครับการจัดวางสเกลพลังที่ผมจะมอบให้เนี่ยก็ไม่ได้มีการกำหนดอะไรตายตัวมากนะก็จะมีทางด้านอาคมกับด้านกายภาพแค่สองด้านนี้เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับพูดถึงทางด้านอาคมกันก่อนเลยดีกว่านะครับอาคมของแต่ละคนหรือว่าการกางอาณาเขตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับภายในเรื่องเริ่มต้นที่ฮาคาริเลยดีกว่านะครับการกางอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยมีชื่อว่าการพนันแห่งความตายไร้ผลนั่นเองนะฮะซึ่งอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยหลายๆคนนะครับยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรกันแน่และแน่นอนนะครับว่าอาณาเขตของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ซับซ้อนแต่ถ้าสำหรับคนญี่ปุ่นโดยตรงแล้วที่เขาเล่นปาจิงโกะกันเนี่ยนะครับเขาจะรับรู้กฎเกณฑ์และเงื่อนไขของเกมนั้นนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยปาจิงโกะก็เหมือนการปั่นสล็อตนี่แหละครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ฟังแบบคร่าวๆให้ทุกคนเนี่ยได้อ๋อว่ามันคือแบบนี้นี่เองนั่นเองนะครับการใช้งานของการกางอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยนะครับตัวฮาคาริเนี่ยนะครับเขาจะสุ่มตัวปาจิงโกะซึ่งมันจะมีตัวเลขเนี่ยนะครับที่อยู่คนละแบบถ้าตัวของฮาคาริเนี่ยรอบแรกนะครับเขาเกิดสุ่มได้และมันไม่แจ็คพอตหรือแจ็คพอตไม่แตกเนี่ยนะครับเขาก็จะได้อย่างอื่นมาแทนอาจจะเป็นพละกำลังหรือพลังไสยเวทประมาณนี้นะครับส่วนถ้าหากเขาเนี่ยสุ่มได้แจ็คพอตแตกหรือตัวเลขทั้งสามเนี่ยนะครับตรงกันทั้งหมดเนี่ยฮาคาริก็จะได้พลังไสยเวทแบบไร้ขีดจำกัดเลยไม่มีหมดครับภายในสี่นาทีซึ่งเขาจะสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นไสยเวทอะไรไสยเวทย้อนกลับร่างกายเขาเนี่ยแขนขาดขาขาดหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับที่ไม่ใช่หัวเนี่ยก็จะสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับกลับมาได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะแต่หลักๆก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าได้แจ็คพอตเนี่ยฮาคาริก็จะได้โบนัสมาเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นพละกำลังไสยเวทที่ไม่มีจำกัดแบบโกโจซาโตรุอะไรประมาณนี้นะครับใช้ได้เรื่อยๆภายในสี่นาทีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับภายในสี่นาทีเนี่ยเขาสามารถใช้ไสยเวทแบบปลดปล่อยเท่าไหร่ก็ได้นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างบั๊กและโกงจริงๆมาดูในส่วนอาคมของฮิกุรุมะกันเลยดีกว่านะครับพลังที่เขาได้โชว์ออกมานี่ก็คือการกางอาณาเขตโดยการกางอาณาเขตนี้นะครับมีชื่อว่าทันพิฆาตนั่นเองนะในช่วงเวลาที่เขาใช้กางอาณาเขตทันพิฆาตนี้นะครับตัวของฮิกุรุมะเนี่ยจะมีชิกิกามินะครับหนึ่งตัวนะครับที่เป็น Judgment นะ ซึ่งมันเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินโทษทัณฑ์ของคนที่ถูกการกางอาณาเขตนี้นะครับอาจจะหนักไปเบาหรือเบาไปหนักเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคนผู้นั้นนะครับแต่มันจะมีอยู่สองเงื่อนไขนะครับในการตัดสินเนี่ยอย่างแรกจะเป็นการริบทรัพย์นะครับซึ่งการริบทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นการยึดเอาอุปกรณ์ไสยเวทนะครับที่ศัตรูเนี่ยได้พกพามาด้วยแต่ถ้าหากศัตรูเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ไสยเวทเลยมันจะยึดอะไรล่ะครับมันจะยึดตัวอาคมของผู้ใช้ไสยเวทคนนั้นนั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือยึดความสามารถของคนที่โดนโทษทันมาได้นั่นเองซึ่งคนผู้นั้นเนี่ยก็จะไร้อาคมเลยทันทีนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขข้อแรกนะครับนับได้ว่าเป็นเงื่อนไขที่โคตรบั๊กเลยสามารถริบเอาอาคมของคนอื่นมาได้ด้วยนะฮะอีกข้อนึงเนี่ยก็จะเป็นการประหารเลยนะครับซึ่งฮิกุรุมะเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิ์นั้นโดยทันทีและเขาเนี่ยจะได้รับดาบเพชฌฆาตนะครับมาเพื่อสังหารศัตรูซึ่งไอ้เจ้าดาบเพชฌฆาตนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการ one shot ทีเดียวนะครับศัตรูเนี่ยขิดไปเลยหรือแค่สะกิดนิดเดียวนะครับศัตรูเนี่ยก็ขิดได้เลยนะฮะนับได้ว่าเป็นความสามารถที่โกงและบั๊กมากๆเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาตัดสินเลยนะครับสองคนนี้เนี่ยใครมีอาคมหรือการกางอาณาเขตเนี่ยที่แข็งแกร่งมากกว่ากันนะแน่นอนนะครับคนที่ได้ด้านอาคมนี้ไปก็คือตัวของฮิกุรุมะนั่นเองนะครับทำไมอาคมหรือว่าอาณาเขตของฮิกุรุมะเนี่ยถึงโกงและแข็งแกร่งมากกว่านั่นก็เพราะว่ามันมีความสามารถในการยึดอาคมของคนอื่นเนี่ยนะครับให้คนอื่นไม่สามารถใช้อาคมได้และก็มีความสามารถในการตัดสินโทษทันด้วยการ one shot ด้วยนะฮะซึ่งอาคมหรือการกางอาณาเขตของฮาคาริเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องใช้ดวงนะรอบแรกเนี่ยสุ่มแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เสียเปรียบเขานะครับกว่าจะได้เนี่ยก็คงโดนอาณาเขตของฮิกุรุมะเนี่ยตัดสินไปแล้วนั่นเองนะฮะเพราะงั้นนะครับไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ยการกางอาณาเขตหรือว่าอาคมของฮิกุรุมะของเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งกว่านั่นเองนะฮะถัดมาทางด้านกายภาพกันเลยดีกว่านะครับความแข็งทางด้านกายภาพทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับจะเป็นตัวของฮาคาริที่ได้ไปไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายความเร็วความอึดนะครับฮาคาริเนี่ยเหนือกว่าตัวของฮิกุรุมะทั้งหมดเลยนะเพราะงั้นนะครับสเกลด้านกายภาพเนี่ยฮาคาริจึงได้ไปเต็มๆนะต่อไปเนี่ยเรามาตัดสินกันเลยดีกว่านะครับว่าสองคนนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ที่ชนะจริงๆกันแน่นะครับและแน่นอนนะครับผลที่ออกมาในครั้งนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าขอมอบกับตัวของฮิกุรุมะเลยแล้วกันนะครับส่วนเพราะอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับอย่างแรกในการต่อสู้ทุ่มสุดตัวของสองตัวละครนี้เนี่ยมันจะเป็นต้องกางอาณาเขตเนี่ยสวนกันอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าหากกางอาณาเขตสวนกันแบบนี้เนี่ยอาณาเขตของใครเนี่ยจบได้เร็วกว่าอาณาเขตคนนั้นก็จะได้เปรียบนะครับอย่างของฮิกุรุมะเนี่ยมันจะจบเร็วกว่าถ้ามันตัดสินหรือว่าพิพากษาปุ๊บเนี่ยตัวของฮาคาริเนี่ยนะครับจะถูกลิบเอาอาคมไปทั้งหมดเลยนะและถ้าหากมีตัดสินพิพากษาขั้นสูงสุดอย่างการประหารชีวิตเนี่ยนะครับฮาคาริเนี่ยพลาดไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับคือถ้าพลาดเนี่ยฮิกุรุมะสามารถใช้ปลายดาบเนี่ยสะกิดร่างกายแล้วตายไปเลยนะฮะแล้วยิ่งฮาคาริเนี่ยนะครับไม่เหลืออาคมที่ต่อกรกับฮิกุรุมะแล้วด้วยนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่จะขิดสูงมากๆเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ว่า มันก็ไม่น่าแปลกนะครับเพราะว่าความโกงของกลางอาณาเขตตัวของฮิกุรุมะเนี่ยมันโกงกว่าจริงๆนะและภายในเนื้อเรื่องเนี่ยฮิกุรุมะนะครับยังได้ถูกขนานนามว่าเปรียบเสมือนโกโจสองเลยนะดังนั้นนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยฮิกุรุมะจึงเป็นฝ่ายที่ชนะไปนั่นเองนะครับน้องๆทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Anime Battle ให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย